มันถึงไหมอ่ะมันถึงไหม อืมมันไม่ถึง ต้องใส่ ขากล้องว่าดี เอฟ ซี เอ้ย ขากล้องว่าดีเลยจับให้ลูกชายมาเป็น มือกล้องให้มัน แม่ไปเบิ่งร่วมมีตึง ร่วมมีสิงคโปร์แม่เฮ็ดวางบายนี่เป็นแต่กินว่า เอฟ ซี นี่ เดี๋ยว ร่วมมิตรสิงคโปร์ เวลาผัดต้อง ต้องใส่กระเทียมก่อนเวลาอยากทำกินเอง ทุบพริกทุบอะไรเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยหั่นหมูหั่นอะไรหั่นผักเสร็จ ถึงก็ทำแบบนี้แหละ เวลาอยู่คนเดียวเวลาแม่ไปทำงานอยากกิน ไม่ใส่พริก ถ้าใส่พริกน้อยมันก็จะไม่ จัดจ้านไม่อร่อย มันจะจืดเกิน นี่เผื่อตอนเช้าด้วยนะ ตอนเช้าไปโรงเรียนก็ได้อุ่นกิน ถ้าเผื่อแม่ไม่มีเวลาทำให้ แม่ตื่นสาย ตื่นสายไม่มีเวลาทำกับข้าว ใส่ซอส อายิโนโมโตะต้องใส่ใส่ ใช้ได้เสียบลาย ผงนัว ใช้น้ำตาล จำไว้เวลาแม่ไม่อยู่เกียรทำกินเองได้ กระดุกกระดิกมากมันจะสั่นคนดูเขาจะลายตา คล้ายๆกับผัดผักบุ้งอะลูกแต่ผัดผักบุ้งมันไม่ได้ใส่หมู ชิมดูก่อน อร่อยเสร็จแล้ว โอเคกระดุกกระดิกเนี่ยมันเวียนหัวนี่ลูก ต่อกันไม่เป็น เออเป็นแต่กินแซ่บ เป็นแต่นากินบ่ เอฟ ซี ผัดหมูใส่คะน้า ผัดหมูสามชั้นใส่คะน้าบ่แม่นหมูกรอบดอกยายทิพย์คร้านเฮ็ดมันพอกระเทิน คร้านเฮ็ดหมูกรอบ อืม
เอาวงนี่ มีแค่นี้ไหม
อืม มาทางข้างมากิน
หนึ่งสองสาม สี่ห้า โอ้บ่แม่นเด้ แม่ไปบ่ผิด วันที่หนึ่งแม่เฮ็ดงาน วันที่สองวันที่สามวันที่สี่ อืมแม่เฮ็ดงาน แม่นเพราะวันที่แม่อยู่วันที่สามโอ้บ่แม่นแม่เฮ็ดงานวันที่สามสิบ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม แม่อยู่สามมื้อเฮ็ดงานสี่วันที่สี่ แม่ก็หนึ่งสองสามสี่แม่ได้เฮ็ดอีกเที่ยหนึ่งวันที่สี่ แต่วันที่สี่ตั๋วแพง ตั๋วมีถือวันที่สาม แต่ว่าต้องไปนอนพุ่น แต่ว่าต้องไปนอนสนามบิน อืมมันมีแต่ไฟห้าโมงเพราะว่าถ้าหนูไปไฟห้าโมง มันถืออยู่สองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทแต่ว่าหนู
เด็กน้อยมันต้องกินข้าวอยู่พุ่นล่ะเพราะว่ามันก็ต้องคุ้มก่อนนี่
เพราะวันที่ห้าน่ะมันมีหลายไฟแท้ตั้งแต่เก้าโมง วันที่ห้าเป็นไทย
ไม่สิ ไม่สิไปจองวันที่ห้า
หนูย้านแต่หนูตกเครื่องนะไปอุดรนี่ไปทันอยู่หนูย้านแต่ว่าไปฮอด กรุงเทพแล้วมันบ่ให้ขึ้นนี่นะหนูก็เลยบ่อยากไปกระชั้นชิดนะ หนูย้านมันให้ standby เพราะมันเป็นตั๋ว standby แต่นี่เรื่องของเรื่อง แต่วันที่สามเนี่ยมันมีอยู่สามไฟอยู่ไอ้แก้วเบิ่งมาให้แล้ว
มามากินข้าว มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยกินข้าวนำกันโอ้นางบังพัดลมกินน้ำพอเอ้ย
พี่แสง เอฟ ซี แสง นี่แม่ มื้อนั้นมันหกร้อยกว่าบาทอันนี้มันลดนี่ แต่นี่เวลาก็คือต้องไปเออคือเก้าโมงสิบนาทีน่ะคือเครื่องออก เพราะฉะนั้นอีแม่ต้องต้องไป standby ประมาณเจ็ดโมงอะถึงเจ็ดโมงครึ่งบ่เกินนี้ก็สั่นจะบ่ทันเครื่อง อืม แล้วก็มีรอบสิบเอ็ดโมง รอบสิบเอ็ด
มันตรงกับว่า ออกวันที่ห้าท่าน
บ่ไปส่งไอ้หนูบ่ยากดอกไปส่งอันนี้หนูไปเองก็ได้ หนูสำคัญตรงที่ว่าหนูสิได้ไปนอนสนามบินน่ะนะ
ถ่ายให้เห็นพี่เอ็มด้วย
อิหยัง
ถ่ายให้เห็นพี่เอ็มด้วย
อ๋อถ่ายรูปหนู สำคัญตรงที่ว่าถ้าหนูไปวันที่สามถามว่าไปได้บ่ไปได้ แต่เขาสิว่าเอ้าอีนี่มันเป็นบ้าบ่มึงมาอิหยังสองทุ่มรู้อยู่ว่าเครื่องเจ้าของอัน หมดตั้งแต่อันหกโมงแลงสินะ บ่แม่นถ้าว่าเครื่องตั๋วถูกเขาก็อยากขี่ตั๋วถูกเนาะแม่นบ่กะซั้นน่ะมันสิไปจ่ายแพงอิหยังหกร้อยกว่าบาทมันก็มีราคาบอกอยู่แหม มันสิเสียสละไปนอนแม่มันอยู่สนามบินมันบ่ได้นอนดอกมันนั่งอยู่นั่นล่ะนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นั่นล่ะแนวมันเป็นสนามบินนานาชาติไงมันก็เปิดอยู่นั่นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เพียงแต่ว่ามันบ่มีไฟที่เราสิขึ้นไง พี่หน่อยก็นั่งจั่งซั้นล่ะ ออกจากสมุยมาไปจากสมุยมานั่นก็เครื่องออกหกโมงหกโมงครึ่งเนาะ แล้วก็มานั่งถ่ายอยู่นั่นล่ะจะว่าเช้าตีห้า ตีห้าแล้วก็จั่งมาไอ้ มาอั่นเฮ็ด
เอฟ ซีแกง แกงสายบัว
มาตั๋วเขาเจ้า
ผัดหมูใส่คะน้า
โอเค
อีกต่อไปเป็นวันที่ห้าติ
ไปมื้อนี้งานอีแม่บ่
บ่ฮะ
อ๋ออืม
ว่ามันถึง
แม่นมันมีวันที่วันที่สามก็คือถ้าไปได้ก็คือไปวันที่สามก็คือหนูต้องไปนอนที่พุ่น
เขาให้จองล่วงหน้าจักมื้อ
บ่จองล่วงหน้าก็ได้แต่ว่ามันจะแพง
บ่อันนั้นวันที่ห้าแม่เขาให้จองล่วงหน้าก่อนจักมื้อ
เขาบ่ได้บอกว่าให้จองล่วงหน้าอันนี้หนูเบิ่งไอ้นั่น หนูเบิ่งนี่เห็นว่านี่มันจะมีให้นี่อันนี้คือราคาตั๋วเดือนนี้นี่ July ก็คือเดือนนี้เดือนมิถุนายนนี่
อืม
นี่ละคือราคาตั๋วมัน
อืม
อืมแต่ละมื้อมันจะบ่เท่ากัน
อืม
อืม นี่เดือนหน้าอืม เดือนหน้าก็ไปบ่ได้ดอกนี่ล่ะบ่เกินวันที่ห้านี่
อืม
นี่ล่ะ มันจะมีให้เบิ่ง แล้วเราก็เข้าไปติ๊กเข้าไปเลือก ว่าต้องหาของญี่ปุ่นกัน ต้องถามเอง บอกว่าญี่ปุ่นว่ามึงระวังมึงตกเครื่องนะถามว่า ว่าให้อยากของเราเป็นง่วง ก็บอกให้ญี่ปุ่นกัน ระวังหนูคือสิบ่คืออะ
แล้วก็
ญี่ปุ่น มันอยู่ในอุดร
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ <laughs> เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าลูกไส้อายลูกไส้ว่าอยากออกกล้อง
ตายตายตาย
<laughs> หลักทายเอาเลยนี่
ตาย
ลูกไส้รอหลายยันดัง
ตายแมวตายมึง
แม่ว่าออกกล้องแทน เอาขอจบซ้ำนี้เด้อจ้าเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายทิพย์นำเด้อจ้าเด้อ